พกหาอะไร
จูเจอไปไหน
ดอกไม้เหรอ
ฮะจูเจอ
จ้า
ค่ะ
เอ
โชคดีมีชัย
อดอกไม้จันทร์
วางดอกไม้จันทร์นะคะ
ดอกไม้จันทร์บอกอ้าวสาธุเอาสาธุเอา ยายสำลีเด้อ เออพี่น้องมาหลายโอ้ย ทีแรกทีแรกเนี่ยบอกโอ้ยมีไผ่ชีมาเยี่ยมมายามมา อ่าอะไรอะไรให้กับยายอยู่บ่ ยายเราแสดงปาฏิหาริย์บัดนี้โอ้ย
คนหลายขนาดเลยค่ะ มาส่งทางแม่ชีนะ
เอา
แม่ชีนี่แต่ก่อนมาดามเมืองโพธิ์ก็เคยไปปฏิบัติธรรมบวชกับเพิ่นอยู่นะคะ
ราชมงคลเจดีย์เฮาก็ให้เจริญรุ่งเรือง ต่อไป ในพุทธศาสนา สำนักชีก็ให้เจริญรุ่งเรืองทุกสำนักสำนักนะครับ อ้าวสาธุรอเด้อผู้ใดผู้ใด วนเอาก็ได้ดอกไม้จันทร์ วนเอาวนเอาคือคือดอกไม้นี่คือกันได้วัด ผู้ใดว่างอะไรก็วนเอา เออ มาจากไหนนี่ครับครับคุณแม่ อำเภอนาแก มากับพระอาจารย์กมลชัยเมื่อกี้นี่บอก
ผู้บ่าวข่อยเบิ่งเจ้า
พระอาจารย์
มาดามนาภูคนนะ พัวข่อยนะ
มา ว่าขอบคุณค่ะ มาแบบมาดามเมืองโพธิ์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เพิ่นสิไปเบิ่งว่าเฮียนเจ้าหมองหันหมองนี้ที่เจ้าชายไปเฮียนเจ้าหลายหลังหันนะ
ว่า อ๋อ
นี่นี่นี่เพิ่นเบิ่งหันนะพวกเขาไปส่งมา
อ๋อขอบคุณค่ะ
ผู้ชายเด้อผู้ชายเด้อ เออเก็บโต๊ะเต็นท์เด้อประชุมเพลิงเลยมันสิ ไฟไหม้เด้อ
เบิดแล้วไหม
ผู้ชายเด้อ
ดอกไม้จันทร์หมดนะคะ
อย่าพาเมื่อนะอย่าพาเมื่อนะทหารเฮาได้ ผู้ชายที่แข็งแรงเข้มแข็งนะครับอ๋อ เออ
เออ
โอ้แฟนครูนึกเออเพิ่นมาเห็ดบุญเออ ผมถามว่าผมก็ลืมซื้อเรา โอ้ยสาวเกาหลีเนาะเออเขาครูนึกสาวเกาหลีเหมือนกันเออ อ่า เอาสาธุ อยู่ดีเองอย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับเต็นท์เก้าอี้นะครับ นี่นี่นี่ฟังฟังฟังทิศใต้พี่ฟังทิศใต้พี่ เออ ครูบาอาจารย์นิมนต์ศาลาเลยนี่ก็ได้ครูบาอาจารย์เพราะว่าสิได้อัน เออซอยซอยกันเก็บ เพราะว่าอย่างเวลาเขาวางประชุมเพลิงแล้วมัน เออซอยกันซอยกัน เอามาดูดีโอ้ ท่านปลัดเทศบาลในการในการ เอ่อแบบนี้แม่
ลูกศิษย์ลูกหาคนหลายหลายนะคะ
นอกเขตก็มานะครับ เอ่อนอกเขตนอกเขตเทศบาลก็มา เพราะว่าบุคลากรบุคคลนี่อยู่ในเขตเทศบาลแต่เขา มาอยู่
คนเด้อแนวกิน
นอกเขต
แนวกิน ยายแตนจองญี่ปุ่น <laughs> นะไปดูโรงทานตรงนี้ก่อนนะคะ ตอนนี้พระสงฆ์ วัดต่างๆก็เริ่มทยอยกลับนะคะ กรมการปกครองชุดรักษาความปลอดภัยนะคะ ก็ยายแตน โอ้ยายแตนยายแตน โอ้ สาธุน้ำเด้อ
หมดแล้วเหรอ
ค่ะ
หมดแล้ว
ยายปิ๊บ
ยายปิ๊บ
เข้าแถว <laughs> เพื่อความอยากกินเข้าแถวสู้ๆนะคะ เราอยู่ข้างหน้าจริงแต่เราไม่ได้เข้าแถวนะไม่รัดคิวนะคะ จะหมดแล้วนะคะ ไม่ได้กินก็ไม่เป็นไรมองเขากินก็แซ่บแล้ว
มาดามเขาไล
<laughs>
ก็นั่นแหละ
เออเพื่อเพื่อความหิว
ยังไม่ได้กินเลย
อ่านะ
ปกติแล้วนะครับ
ยายแตนทำอย่างขมักเขม้นเลย
ทุกปี
ฟ้าวฟ้าว
งานบุญประจำปีนะครับ
เจ้าไม่รับ
ยายแตนนะคะทีมงานบ้านโนนรุ่งเรืองของเรานะคะ
เจดีย์ ว่าง่ายๆคืองานเฮ็ดบุญบัตร
สาธุ
ลูกค้าประจำอร่อยหรือเปล่าถามลูกค้า
ให้ร่ำให้รวยเลยจ้า
พิเศษที่สามวัดยังไม่เคยได้กินเนี่ยวัดแรกนะเนี่ย
หมดแล้วนี่ แบ่งกัน
แล้ว
คนอื่นไม่ได้กินหลายเย้าหลาย
อย่าเอาหลายสนะเอาผู้ละสิ้นสัน
คนละสิบชิ้นเนาะ
มาจิ้มไผจิ้มมันเมื่อ นะ ได้แค่นี้ เออได้ได้เนาะกินฟรีไหมที่ตลาดนะคะ สี่โมงเย็นนะคะ
เปิดเปิดคลินิกว่าจะไปหมดทุกทีไม่ใช่
ผู้ใดสะดวกอยากมาร่วม
นะมาเรื่อย
ที่นั่งกับเชิญเด้อ
ๆโมงแรง
ลงค่ำคนเยอะตอน
วันนี้มาแจก
ไส้ใหญ่มีหลาย
ลูกค้ายายแตนเยอะมากเลยเนาะยายแตน
ใช่พุทธศาสนา
อยากกินเหมือนกันแต่ให้คนอื่นเขากินก่อนเหลือค่อยกินก็ได้
เจ้าว่ามันหมดแล้ว
เบิดแล้ว เบิดแล้ว เบิดแล้วว่าสัน ยายแตนเจ้าคือขายดีแท้เบิดจ้อยไหม
เวลา
อุ้ย
โอเค เบิดแล้วว่าสัน
ผู้เราเบาบาง
อืม
เราเป็นคนสอนให้เรามีความรู้สึก
ยายแตนขายดีจัด
สบายใจ
หมดแล้วฮอตเขตใดนะ ฮอต ฮอตยายเสือลาย นี่ฮอตไม่ยายเสือลายนี่ ให้ฮอดแล้วเด้อเว้าแล้วน่ะนะ บ่ได้เด้ ส่วนยายเสื้อดำนี่ไม่ได้ใช่ไหมคนสุดท้ายนี่ <laughs> เสื้อดำนี่คอยนะมาดามเมืองโพธิ์นะคะ นี่เด้คอยกันไว้อยู่นี่เด้ <laughs> หมดแล้วนะคะ ไม่เป็นไรเราเข้าแถวเฉยๆไม่ได้กินก็ไม่เป็นไร
ไอ้เสือดำนี่ก็อยากคือกัน
ได้อยู่
ทุกอย่างฟรีก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ไม่เป็นไรแล้วต่อแถวท้ายเผื่อเราได้ได้กินสักชิ้นหนึ่งนะ ยายแตนคนนี้คนสุดท้ายนะ ส่วนค่อยนี่เหลือครึ่งชิ้นค่อยก็เอา <laughs> ต่อแถวกินมันปลากายนะคะ อันนี้คือคนสุดท้ายนะ ส่วนค่อยคือกันไว้ก่อน ถ้าเหลือเขาก็ได้กินค่ะ <laughs> ถ้าไม่เหลือก็ไม่ได้กินไม่เป็นไร
เอา
หมดแล้วค่ะหมดหมดเขตนี้ค่ะ คุณแม่หมดแล้วค่ะของหนูนะ เข้าแถวเฉยๆค่ะเผื่อได้ เข้าแถวเฉยๆเผื่อได้กิน โอ้แต่จะหัวจะขวางเนาะ พี่น้องเอ๋ย ข้างล่างหมดแล้วว่าสันไปอยู่ข้างหน้า อืมเบิดแล้วค่ะหนูก็ไม่ได้เลยค่ะเขาถึงคนนี้ <laughs> อ๋อค่ะ เป็นไร บ่ฮอด ยายแตนแจกยางขมักเขม้น ไม่ได้กินนี่ก็กินอย่างอื่นไปก่อนนะคะงวดหน้าเจอกัน ถึงเขาบอกว่าถึงคนนี้สุดท้ายแต่เราก็ต่อ <laughs> บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
แล้วอันนี้เอาไว้ทอดให้เจ้าภาพ
เออไปถอยเจ้าภาพมาปะ เป็นหยัง อืม โอ้
เอาแล้วแน่น่ะให้ยูทูบเบอร์แน่น่ะ
โอ้ให้ยูทูบเบอร์แน่ว่าสันไม่เป็นไรชิ้นหนึ่งก็ได้
ใส่ถุงน้อยดิ
ไม่คิดเยอะการกินนี่ อ๋อ
อันนี้เอา
มีคนจะใส่ให้อีกอันหนึงอ่ะ
เอาน้ำจิ้มไหม
ยูทูบอ่ะใส่ค่ะ
เอามา
เขาบอกให้ยูทูบเบอร์นะว่าสัน
ยูทูบเบอร์คนสุดท้าย
ใส่อีกซ้อนหนึ่ง
เบิดละค่ะ
ซ้อนหนึ่งค่ะ
หมดแล้ว
ขอบพระคุณนะคะบอคอยได้สวยไหม แบบได้มาแบบฟุกๆอ่ะ
หมดแล้วค่ะ
<laughs> ได้มาแบบฟุกๆว่าสั้น ได้เสยอันนี้ก็จะไปหุมแม่ค้าลูกซีนต่อนะคะ แม่ค้าลูกซีน อืม
อันอันไปแต่เสบอันสุดท้ายเนี่ยนะ เราไม่ไล่
ตอนนี้คนทยอยคนเริ่มทยอยกลับแล้วนะ เพราะว่าวางดอกไม้จันทร์เรียบร้อยนะคะ วันนี้ไม่กินข้าวเย็นเลยเพราะว่าเรามากินที่นี่นะ ตอนนี้เขาก็กำลังรื้อ ชิ้นส่วนอยู่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวต้อง อ๋ออยู่เดี๋ยวไหน อยู่นมัสการค่ะ ค่ะ เจ้าวาดวัดราชบำรุงนะคะ ค่ะ เงินไปนะ <laughs> เอฟ ซี ตัวยง โอ้ยท่านอยู่แล้วค่ะขอบพระคุณค่ะ เอฟ ซี มาดามเมืองโพนะคะ รอเขาลือ เอ่อตรงซุ้มออกก่อนนะคะตรงซุ้มที่ศพของแม่ชีนะคะถ้าใช้คำที่ อ่า เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่ถูกต้องขออภัยด้วยนะคะ ขึ้น
ผู้ใดผู้ใดเป็นเจ้าภาพซาลาเปา
ผู้เฒ่า
ผู้ใดเคยก่อนเจ๊แตนเจ๊แตน
เอาขึ้นขึ้นไปเฒ่า
เจ๊แตนโอ้ลืมชื่อเจ๊แตนทอดผ่า
<laughs> พี่สองสามไป
คนอยาก
ชื่อขอบคุณค่ะ
ทำบุญทำทานออกโรงทาน ก็
ค่ะอยู่ดีไม่แห้งเด้อค่ะ
รื้อมา เต็มมือเลย
ค่ะ
สาธุสาธุเด้ออย่าลืมเด้
ขอบคุณนะคะพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอา
อ
อำเภอบ้านเรานะคะ
ให้ให้เสียไก่แอมเป้นำเด้อไทยรัฐแอมเป้นำเด้อ
อ๋อ
บุญกุศล
ค่ะ
ซาลาเปาห้าร้อยลูกเนาะ
กินค่ะ <laughs> เจ้าวาดนะคะวัด อะไรนะ วัดบ้านเมืองเก่านะคะ เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี มาดามเมืองโพเช่นกันนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
คุณน้ำหวานคำพา
<laughs> จูเจอไหน
คุณน้ำหวานหวานเจี๊ยบนะครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ จูเจอเพิ่นว่าจูเจอก็คือกลับแล้วนะคะ
ป้านางแนะนะครับป้านางหลง
ฮะเลาะลงทานสโบนะปัจเจยลงทาน
คุณครูสดใส
<laughs> ละเลินละเลิน
ป้าทาป้ามากเนาะ
นี่นะคะเจ้าวาดนะคะ
โอ้เพิ่นเมาเมาทอดมัน
คือเอฟ ซีมาดามเมืองโพนี่ส่วน
เจ๊ทอดมันเนาะ
เอ่อก็เยอะนะคะที่เป็นพระนะคะก็กราบขอบพระคุณมากๆนะคะที่
ป้านาง เอ่อป้าทา ป้ามาก ทอดมันร้อนๆนะครับทอดมันร้อนๆนะครับอยู่ใต้ต้นมะม่วงว่าสันป้าทอดมันฮ้อนๆอ่าตอนนี้เด้อตอนนี้เด้อ
เมตตามาดามเมืองโพนะคะ โอ้ ฮอนฮอนฮอน
อนุโมทนาบุญนำสิตานะครับร้านมาสิตาป้ายนะครับ ป้ายของหวานนะครับเออของหวาน เออขอบคุณนะครับ
เมียงไทยไทยพระนี่ละ
ลูกหลาน เออ ขอร่วมทำบุญ เออเอาเอาเอา จับเลยจับเลย
ยังเลาะซื้อไป เลาะไทย
ยังเกิมเลาะยังลูก
ฮะ
ใส่ละของฝาก
หมดแล้วค่ะ
โอ้ยมาดามกระทายขนาดเฮ็ดคอนเทนต์เฮ็ดอยังเฮ็ดคอนเทนต์อย่าคู่หลายค่ะ
<laughs>
ทำในคอนเทนต์อย่าคู่ในตามติดชีวิตอย่าคู่
เนี่ย <laughs>
คุณพระช่วย
คุณพระช่วย เอฟ ซี ตามไทยพระ
มาดามขายดียังเลยเนี่ย
อืมนานๆมันจะออกกล้องได้เพิ่นบ่ออกกล้องได้พระอาจารย์เพิ่น
มาดามขายดี
วันนี้เราถือโอกาส
คือจะต่อไปจะเฮิงเฮิงไปบ่หอดปัดเทือดอกบัดมันเน่าเน่าหรือมัน
ไม่ยายดอก ข้าจะขายของหลาย
วันจันทร์หมดเลย วันจันทร์หยุด
อืมแล้วตู้นี่เจ้ะ
จ้าอยู่ดีมีแห้งค่ะ ของดี
อืมอยากได้ของดีบัดนี้
คอยบอกเคยบอกเลขถึกจะเทื่อ เออ สี่แปดห้าแปดซื้อรถ
อืม <laughs> เจอแต่ไหน
บอกไม่ค่อยดูนะ ซื้อรถสี่แปดห้าแปดอ่ะ
โอ้ยว่าสิเจ้าซื้อเลย
อืมพระอาจารย์ เราไปหาน้ำกินก่อนนะคะ อย่างอื่นไม่หิวหิวน้ำคอยบัดนี้ แจกหยังน้อบัดนี้เพิ่นแจกน้ำบ่ อืมดูก่อนว่าเพิ่นแจกหยังแจกน้ำนะคะ น้ำนะคะ
เออเดี๋ยวแป๊บนึง
หิวน้ำเหมือนกันแต่ว่าขอเป็น ไม่ทันก็ขอเป็นน้ำเย็นดีกว่า อือ แต่นี้เดี๋ยวไปเอาของหวานก่อนเนาะ ของหวานนะคะหิวของหวาน หมดแล้วมั้ง
ได้มองล่างกล้วย
น่าจะหมดพอดีนะคะ หมดอีกแล้ว หมด หมดแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่
คนอื่นใส่เลยยาย้
โอ
แล้วก็เอากลับ
อ่ะ เบิดแล้วเหลือแต่กับข้าวสวัสดีค่ะ เบิดแล้ว ตอนนี้เผาแล้วนะคะ แม่นอยู่ ผ้าม่านนี่ก็คือเผาเลยเหรอคะ
จ้ะเผาเผาไปน้ำกันหมดเลยครับ
อ๋อ ค่ะ
เผาครับประมาณเนี่ย
อืม
ประมาณไม่ก่อนหรือเผามา
ค่ะ ที่สุดท้ายนะคะ
เออลมบ่ได้ลมลมมันไปนะพี่ กระสู้นะเข้าไปทางในอะนะ
อ่านี่นี่นี่อ่อนนอกในดีเนี่ย
เออ
คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ